สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นั่นเองครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่กับการวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลนะครับในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับคืนนี้พรีเมียร์ลีกลงเตะกัน 2 คู่นะครับและก็ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ทั้งนั้นเลยนะน่าสนใจจริงๆครับเดี๋ยวคืนนี้จัดให้แน่นอนนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่ว่าอาจจะจัดให้มา 1 คู่นะครับและนอกนั้นจะไปแถมบอลที่ค่อนข้างน่าสนใจในค่ำคืนนี้ที่คิดว่าน่าจะฟินแน่นอนนะครับอีก 2 คู่นะครับและจากกระแสวันนี้ก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างรุนแรงของเชลซีด้วยผมจึงเชื่อว่าแรงแบบนี้มีของแน่นอนครับให้เชียร์ที่สิงห์บลูเชลซีต้องการแต้มในวันนี้มีแน่นอนครับ2ประตูครับผมมองว่ากับโจทย์แบบนี้ครับที่ต้องการ2ประตูยังไงก็เชื่อว่ากระแสวันนี้ค่อนข้างดีครับให้เชียร์ที่เลบันเต้เป็นคู่ที่2นะครับทางฝั่งของทูนเนี่ยนะครับยังดูดีกว่าอยู่เยอะพอสมควรครับถึงแม้ว่าเบลินโซน่านั้นจะมีผลงานที่ดีด้วยการที่ไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับว่ายังไงวันนี้ก็เสร็จทูนนะครับให้เชียร์ทูนเป็นคู่สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในครอบครัวนะครับผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับสวัสดีครับ